ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวของที่เตรียมไว้ให้เกริวกันซุปนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสำรวจมิติหน่อยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ สำรวจมิติ มีคุณผู้ชมถามมานะครับ แต่ว่านานแล้วนะครับ ถามว่าใช้ทีมอะไรในการตีบอสนะครับ ทีมที่ผมใช้ในการตีบอสนะครับ ก็จะมีทีมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดอันดับการวางทีมแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้คอซอมบี้แมนนะครับ ก็เดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับ ขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ damage ที่ผมทำได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสองแสนนะครับ ก็แต่ละรอบมันก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากาโร่มัน stun ได้นะครับ ก็ผมเคยทำได้สูงสุดที่ สิบแปด ล้านนะครับ ก็ผมก็คงไม่อัดอันดับเพิ่มแล้วนะครับ อันดับหนึ่งของเราก็ได้ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ ผมก็อัดเต้นรับไป สามสิบสาม นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เตรียมไว้ให้เกริวกันซุปนะครับ
シュラモード。我々の船でずいぶんなめた真似をしてくれたな。
อันนี้คือของที่ผมเตรียมไว้ให้เกริวนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ เน้นความเร็วกับโจมตีนะครับ มีแค่รองเท้านะครับ เน้นแบบเปิดก่อนไว้ก่อนนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ เรามาดูการ์ด buff นะครับ การ์ด buff นะครับ อันแรกผมเน้นเป็นโจมตีนะครับ โจมตีแล้วก็ความเร็วช่องหนึ่งนะครับ จริงๆผมไปดูเซิร์ฟจีนย่อมานะครับ เขาบอกว่าต้องใช้ความเร็ว สาม ช่องนะครับ เพราะว่าให้ติดกระหน่ำก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ damage ได้แรงๆนะครับ ก็ส่วนการ์ด buff มังกรนะครับ ผมก็เน้นเป็น เอช พี นะครับ แล้วก็เน้นเป็นอัตรา damage ลด damage นะครับ ส่วนการ์ด buff พลังนะครับ ผมก็เน้นเป็นเลือดนะครับ โจมตี เป็นการ์ด buff โจมตี แล้วก็ข้างล่างเป็นเน้นเลือดนะครับ เพราะว่าให้ได้ยืนได้นานๆหน่อยนะครับ กลัวจะตายเร็วนะครับ ถึงแม้จะมีไม่ย่อท้ออยู่สองรอบนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ